สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็จะพามาดู น้ำหลังบ้านนะคะ ก็วันนี้ก็เป็นวันที่ สี่ ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ก็จะถ่ายเก็บเอาไว้ดูเองด้วยนะ แล้วก็ ถ่ายเอาไว้เป็นความทรงจำนะคะ แล้วก็มีหมาหนึ่งตัว ให้ นี่ ก็ได้รับความเสียหายพอสมควรเลย เพราะว่าต้นไม้ก็ปลูกใส่ท้องร่องเอาไว้นะคะ จมไปหมดเลย อันนี้ก็คือ หญิงสาวจากชนบทไปเก็บผักมาได้อะไร
ดอกแค
ดอกแคนะคะ
มีแดงมีขาว
อ่ะแม่ไม่ถ่ายคลิปเก็บดอกแคสีแดงละเนี่ย
ยังไม่บอกอ่ะ
เอออ่ะไปดูต้นไม้กันดีกว่าค่ะที่ท่วม อันนี้ก็จะเป็นต้นเพกานะคะ ใกล้แล้ว <laughs> ใกล้แล้ว อันนี้ก็เป็น ไอ้พุทรานะคะ ก็ใกล้แล้วเหมือนกันพุทรานมสด ส่วนอันนู้นนะพริก พริกไปแล้ว อันนู้นเป็นมะดันนะคะมะดันเหลือแต่ยอดแล้วนะคะ ถ้าคืนนี้ตกอีกก็ไม่รู้นะคะ อันนี้เป็นกล้วยหอมทอง ส่วนไอ้นี่ไอ้ ส่วนต้นไอ้ผักไอ้นั่นก็จมไปแล้วเรียบร้อย กล้วยหอมทองก็น่าจะไปแล้ว ไอ้ที่น่าสงสารนะคะ อันนั้นค่ะสาเก แล้วก็ <laughs> อันนี้นะมีทั้ง มะม่วง มีทั้ง กระท้อนนะคะกระท้อนเนี่ยตรงนี้เป็นกระท้อนนะ ก็เรียบร้อยแล้ว มีอินทผลัมอินทผลัมด้วยไปหมดแล้ว อันนี้ก็เป็นมะม่วง มะม่วงก็ไม่รู้จะรอดหรือเปล่าต้นนี้ ต้นนี้ก็เป็นมะม่วง อันนี้ก็ยังรอดอยู่นะคะ ก็ในท้องร่องนี่ก็เหมือนเดิมค่ะ ต้นนี้รู้สึกว่าจะเป็น ร่องนี้รู้สึกจะเป็นชมพู่นะคะ แล้วตรงนู้นก็มะละกอก็ไปแล้ว โอ่ง โอ่งใส่รดน้ำไปแล้ว ปกติไม่ค่อยได้ลงมาปลูกอะไรข้างล่างนะ ปีนี้พอดีเห็นว่า ฝนมันไม่ค่อยตกนะคะ นึกว่ามันจะพอได้นะ ก็ก็พอได้ค่ะ พอได้น้ำเลยเนี่ย พอได้ท่วมเลย พอพอพอปลูกแล้วก็พอได้ท่วม ไปแล้วมาตูม อันนี้ก็เพกานะคะ เพกากำลังงามมากเลย ตอนนี้ซื้อมาปลูกนะคะ ซื้อมา ห้าต้นนะ ต้นหนึ่งต้นมาสูงมาแค่ประมาณสองเซนเองนี่ปลูกมา ไม้บรรทัดหนึ่งได้แล้วนะคะ จมน้ำไปแล้วเรียบร้อย มีอันนี้ยังยังโผล่ใบให้เห็น
สองต้นนี้ก็คือจมแล้วก็เนี่ยสามต้นนี้คือว่าจมแล้วก็ งมไม่ได้เลย อยากจะงมเหมือนกันนะมันมันงมยากนะงมขึ้นมาก็กลัวมันจะไม่รอดนะคะ อันนี้น่าสงสารมาก ส่วนอันนั้นก็เป็นมะไฟมะไฟก็น้ำท่วมนะคะ อันนี้เป็นมะไฟที่ข้างในพอปอกเปลือกออกมาแล้ว มันจะเป็นสีม่วงนะ อันนี้เป็นมะไฟ ก็ น้ำแช่โคลนแล้วนะคะ ส่วนตรงนู้นตรงนู้นก็ท่วมเหมือนกันอันนั้นเป็นมะไฟพันเหรียญทอง จมน้ำไปแล้วเรียบร้อย เหลือแต่ลำไยคิดสั้นนะคะ ยังอยู่ยังรอดอยู่ก็ ร่องนี้ก็เป็นอินทผลัมนะคะ เนี่ยอินทผลัม ลงไปหลายต้นเหมือนกันนะคะ เรียบร้อยค่ะนุ่นส่วนน้องเก็บผัก เพราะว่าไม่กล้างมเหมือนกันงมก็กลัวว่ามันจะจะไม่รอดนะคะ แต่มะกอมะกอกำลังงามเลยไปหมดแล้วสี่ต้น <sighs> เหลือแต่ดอกสโหน่ให้ดูดังหน้า ตกแค่ สามสี่วันเอง จากที่ท้องร่องแห้ง ตอนนี้ท่วมหมดแล้ว ส่วนที่อยู่ขอบบนนะคะ ก็ทุกอย่างยังอยู่ครบสบายใจดี อันนี้เรียบร้อย เรียบร้อยไปแล้ว คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ทุกคนสวัสดีค่ะ เดี๋ยวถ้าเกิดมันมีต้นไหนรอดนะ เราจะมาอัปเดตให้ดูกันนะคะ ต้นไม้ที่แช่น้ำแล้วไม่ตาย แต่มองดูมันไม่มีอะไรน่ารอดเลย มันเป็นกิ่งตอนอะนะ ถ้าต้นมันใหญ่แล้วมันก็อาจจะรอด